สวัสดีค่ะเด็กๆมาเจออาจารย์สภานะคะในหมวดคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เราก็จะทำคณิตศาสตร์ต่อเนื่องนะคะเป็นการบวก ตารางบวก3นะคะเด็กๆเราเคยเรียนรู้มาแล้วตารางบวก1จะมีตัวเลขเต็มไปหมดเลยเต็มตารางตารางบวก2ก็จะมีตัวเลขเรียงแต่เราก็จะใช้กระโดดเอา พอตอนนี้ตารางบวก3เราจะมีตัวเลขน้อยลงนะคะเด็กๆมาลองดูกันเลยค่ะว่าตารางบวก3นี้เราจะทำกันอย่างไรนะคะ ค่ะเด็กๆเรามาลองดูกันเลยนะคะ เราจะเอาโจทย์เลขมาเลยนะคะ7บวก3ค่ะ7บวก3เท่ากับเห็นไหมคะตัวตั้งคือเลขอะไรคะเด็กๆเลข7เราวางไว้ที่เลข7ตัวบวกคือเลข3เราลากมาเลย7บวก3กระโดดมาครั้งที่1กระโดดครั้งที่2ได้เท่าไหร่คะ10ค่ะ นะคะ7บวก3เท่ากับ10ค่ะ ต่อไป4บวก9ค่ะ4บวก9เท่ากับ วางไว้ที่เลข4นะคะวางไว้ที่เลข9ลากมาสุด กระโดดครั้งที่1กระโดดครั้งที่2กระโดดไม่ได้แล้วเรากระโดดตรงกลาง4บวก9ได้เท่าไหร่คะ13ค่ะ1นำหน้า3นะคะ ต่อไป8บวก1ค่ะ8บวก1เท่ากับ วางนิ้วไว้ที่เลข8วางนิ้วไว้ที่เลข1ลากมาให้สุดกระโดด1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งกระโดดไม่ได้แล้วอยู่ตรงกลาง8บวก1เท่ากับ9ถูกต้องเลย นะคะต่อไป โจทย์3บวก2โอ้อยู่ใกล้กันมากเลยค่ะ3บวก2เท่ากับ วางนิ้วไว้ที่เลข2วางนิ้วไว้ที่เลข3ลากมาให้สุด กระโดดได้ไหมคะไม่ได้กระโดดตรงกลางเข้าไปเลย3บวก2เท่ากับ5ค่ะ5ตัวสุดท้ายของเราเลยนะคะ8บวก4ค่ะ8บวก4เท่ากับนะคะ เราก็วางนิ้วไว้ที่เลข4เลข8ลากมาให้สุด กระโดดครั้งที่1 กระโดดครั้งที่2 8บวก4เท่ากับ 12 ค่ะ 1นำหน้า2นะคะเด็กๆ ตารางบวกอันนี้เป็นตารางบวก3ที่มีตัวเลขหายไปบ้างนะคะเด็กๆ เด็กๆลองไปทำดูนะคะอาจารย์สภาให้ไปแล้วนะคะ ตารางบวก3ไปทำมาดูค่ะ ดูซิว่าเด็กคนไหนมีความชำนาญมีทักษะทางคณิตศาสตร์ดีขึ้นนะคะเด็กๆ ค่ะวัตถุประสงค์ของตารางบวก3นะคะก็คือให้เด็กเนี่ยได้ใช้ทักษะในการบวกนะคะใช้การสังเกตแล้วก็ใช้ความจำด้วยนะคะเด็กๆจะเกิดทักษะในการบวกเพิ่มขึ้นนะคะให้รู้ว่าถ้าไม่มีตัวเลขแล้วเด็กๆเนี่ยสามารถบวกได้หรือเปล่านะคะเด็กๆค่ะมาลองบวกกันเลยค่ะ